สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวง ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้น เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดนะคะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ และสำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์นั้นก็หมายถึงผู้ที่ผูกดวงตามเวลาเกิดแล้วมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ หรือถ้าไม่ทราบลัคนานะคะ ก็อนุโลมได้ว่าสามารถดูได้จากช่วงวันที่เกิด คือเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ก็ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีกลางธาตุไฟนะคะ มีเทวดาพระอาทิตย์เป็นเทวดาประจำตัว ซึ่งพระอาทิตย์ถือเป็นเจ้าระบบสุริยะจักรวาลนะคะ มีนิยามในบทกลอนทางโหราศาสตร์ว่ายศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์ จึงส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยมีลักษณะของความเป็นผู้นำสูงค่ะ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง หยิ่งทรนง รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี มีความทะเยอทะยานสูง รักความเจริญก้าวหน้า มีความกระตือรือร้น เป็นคนเอาจริงเอาจังค่ะ และมักจะเป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงราชการนะคะ หรืออยู่ในกลุ่มชนชั้นผู้นำค่ะ ตั้งแต่ระดับประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี สส สว หรือเป็นพวกผู้นำองค์กร เป็นหัวหน้างาน เป็นผู้นำชุมชน อย่างเช่น อบต. ผู้ใหญ่บ้าน กำนันเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้นำชุมชนค่ะ แล้วก็ว่ากันว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย แม้จะทำงานในระดับกรรมกรนะคะ ยังไงก็ต้องเป็นหัวหน้าเขาค่ะ ลักษณะนิสัยเนี่ยจะร่าเริงแจ่มใส รักอิสระ มักมีใจคอที่กว้างขวางนะคะ เป็นคนเอาพวกเอาพ้อง แล้วก็พรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ยเยอะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสกว่าตัวเองค่ะ เรามาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้ดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ ดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์นะคะ เดินจรได้ตำแหน่งมหาจักรค่ะ ซึ่งในตำแหน่งมหาจักรเนี่ยหมายถึงการดิ้นรนต่อสู้แล้วจะประสบความสำเร็จนะคะ อีกทั้งในตำแหน่งนี้เนี่ย ยังได้เกณฑ์ยงยศอีกด้วย โดย ดาวอาทิตย์ที่ได้เกณฑ์ยงยศเนี่ยมีโฉลกว่าระวิเมษและกรกฎจะมียศลือขจร ซึ่งในช่วงนี้ระวิก็หมายถึงดาวอาทิตย์นะคะ ออยู่ในช่วงอยู่ในราศีกรกฎนะในช่วงครึ่งเดือนแรก ก็หมายถึงว่าในในช่วงเดือนสิงหาคมช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยจะได้รับการยอมรับจากผู้คนที่อยู่รอบข้างและเจ้านายมากขึ้นค่ะ อีกทั้งยังเป็นที่รู้จักแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการงานมากขึ้นอีกด้วยนะคะ การงานค่ะ เรามาดูการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ การงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยดีงามอย่างต่อเนื่องมาจากเดือนก่อนเลยละค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้าก็ถือว่าเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่องนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านจะมีโปรเจกต์โครงการต่างๆมากมาย ซึ่งก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ทำแล้วก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ที่ทำงานประจำเนี่ยก็จะได้รับการเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ อันเป็นผลทำให้กิจกรรมการงานของชาวราศีสิงห์เนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ท่านที่รองานนะคะ ก็มีเกณฑ์จะได้งานอีกด้วยละค่ะ เรามาดูกันที่เรื่องเงินเงินทองทองบ้างนะคะ เรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้ ดาวการเงินของท่านเดินจรอยู่ในมุมที่ให้คุณกับดวงชะตาอ่ากับดวงชะตาซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ แม้ว่าจะมีบางช่วงที่ ดาวการเงินเดินสะดุดบ้างนะ แต่โดยส่วนใหญ่เดินดีค่ะ ในเดือนในเดือนสิงหาคมเนี้ยมีบางช่วงที่ดาวการเงินเดินจรทับดวงชะตาอีกด้วย ก็ส่งผลให้เกิดสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีของชาวราศีสิงห์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนเลยล่ะค่ะ เรามาดูกันเรื่องรักๆใคร่ๆบ้างนะคะ ความรักค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังโสดอยู่นะคะ ถือเป็นช่วงจังหวะที่ดวงชะตาของท่านเนี่ยโดดเด่นค่ะ ท่านจะเป็นที่รู้จักของใครๆมากขึ้น แล้วก็ เป็นไปได้ว่าจะมีผู้ปรารถนาอยากจะพบปะหรือพูดคุยกับ ท่านมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยหากท่านอยากจะสานต่อความสัมพันธ์ ก็สานต่อความสัมพันธ์อันดีงามนี้ต่อไปได้เลยเช่นกันค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ คนรักคู่ครองของท่านเนี่ยจะมีส่วนช่วยเหลือในกิจกรรมการงานของท่านเพิ่มมากขึ้นค่ะ และเมื่อท่านได้รับการช่วยเหลือแล้ว ก็อย่าลืมขอบคุณหรือว่าให้รางวัลกับคนรักของท่านด้วยนะคะ เรามาดูกันที่โชคลาภของชาวราศีสิงห์บ้างค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้ โชคลาภของชาวราศีสิงห์เนี่ยถือว่ามีลาภจรต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ โดยท่านจะมีโชคพิเศษในเรื่องงานค่ะ การงานของท่านในเดือนสิงหาคมนี้ทำอะไรก็จะสำเร็จเหมือนได้โชคสองชั้นเลยละค่ะ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ โชคของท่านจะเกิดจากหญิงกร้านโลกที่พูดจาฉะฉานค่ะ หรืออาจจะเป็นประเภทคนที่ช่างพูดช่างจำนันจานะคะ บางคนเรียกว่ายิ่งพูดไปด่าไปด้วยอ่ะ อันนั้นน่ะยิ่งดีค่ะ ถ้าท่านชอบเสี่ยงโชคนะ ก็ให้เสี่ยงโชคกับหญิงลักษณะดังกล่าวนี้ละค่ะ หรือโชคอาจจะเกิดจากชายที่ดูเจ้าชู้มีเสน่ห์นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ในแผงลอตเตอรี่ของของเขาเนี่ยเปิดเพลงหรือว่าเขาร้องเพลงเชิญชวนให้ลูกค้าเข้าไปซื้อลอตเตอรี่ของเขาอะค่ะเนี่ยลักษณะแบบนี้แหละ อย่างเช่นเปิดเพลงเพราะๆให้ลูกค้าฟังหรือว่าร้องเพลงให้ลูกค้าฟังเนี่ย ถ้าลักษณะแบบนี้นะ ก็จะช่วยสร้างโชคให้กับชาวราศีสิงห์ได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์นั้นโชคดีมีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังความปรารถนาทุกประการเลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ กบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้กับกบด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่ฟังกันจนจบคลิปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ